สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เทคนิคการใช้ Tekla Structural Designer กับผมตะวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 7 แล้ว นะครับ ก็จะมา สอนกันในเรื่องการออกแบบ Flat slab ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคน ร้องขอเข้ามานะครับ ก็ เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับ ก็คือ ในตัวนี้ ผมโมเดลเป็นพื้น Flat slab แล้วก็มีแถมตรงนี้ให้เป็น คานคอนกรีตด้วยนะครับ ก็คือเป็น ระบบพื้น Flat slab ที่มีคานอยู่ในนี้ในตัวนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายนิดนึง ตัวนี้ เป็นพื้น Flat slab นะครับ หนา 200 นะครับ ใช้คอนกรีต strength 240 KSC ผมจะไปใส่เคสที่เป็น dead load ก่อน ผมก็เลือกเคส dead load ตรงนี้ แล้วผมไปที่แท็บ load นะครับ แล้วผมก็เลือก level load ผมจะให้ dead load เนี่ย ประมาณ 200 กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ ตรงนี้ผมก็คีย์เข้าไป 200 แล้วผมคลิกอย่างนี้ นะครับ 200 กิโลกรัมต่อตารางเมตร แล้วก็ตัว live load ให้เป็น 150 กิโลกรัมต่อ ตารางเมตร แบบนี้ นะครับ จากนั้นนะครับผมก็ไป ที่แท็บ Analyze นะครับ ก่อนอื่นผมเปิด Show Process ก่อน Clear แล้วกด Analyze All เลยนะครับ เพื่อให้มันรัน โอเค รันเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมขอปิดโหลดก่อนนะครับ ผมไปที่วิวชั้น 1 ก่อนอื่นเลยสิ่งแรกที่ผมต้องดูนะครับ ขั้นแรกเราต้องใส่เหมือนกับศาสตร์เหล็กตัว typical ไปก่อนนะครับ ก็คือในที่นี้ผมใส่ตัวที่เป็น เหล็กบนนะครับ top bar เนี่ยคือ 12 db 12 นะครับ at 300 ทั้งแนว outside แล้วก็ inside นะครับ คือเหล็กตะแกรงเนี่ยมันจะมีแนว x แนว y นะครับ ก็คือเรียกว่า outside กับ inside แล้วก็เหล็กล่างนะครับ ก็คือ 12 db 12 at 300 ทั้งคู่นะครับ หรือเราจะเอาเมาส์มาชี้ที่ตรงนี้ก็ได้ มันจะบอกอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ นะครับ เห็นไหมครับ x top y top db 12 at 300 นะครับ t1 ก็คือ แกน y t2 คือแกน x นะครับ แล้วก็ bottom เนี่ย ก็คือ db 12 at 300 ทั้งคู่ สัญลักษณ์จะเป็น b1 กับ b2 นะครับ ทีนี้คำว่าแกน x กับแกน y ของพื้นเนี่ยเราดูยังไงนะครับ แกน x กับแกน y ของพื้นเนี่ยเราไม่ได้ดูตามแนวราบแนวดิ่งนะครับ ให้สังเกตลูกศรตรงนี้ ลูกศรสีนะครับ เดี๋ยวผมเอามาออกไป นะ สังเกตลูกศรนะครับที่พื้นเนี่ย สีน้ำเงินจะหมายถึงแกน x นะครับ สีเขียวจะหมายถึงแกน y ไอตัวแกนเนี่ย เราสามารถคลิกนะครับ คลิกที่พื้นแล้วเราสามารถหมุนได้ สมมุติผมอยากหมุนแกนเป็น 45 นะครับ อันนี้ ไอ้เจ้าแกนเนี่ยก็จะหมุนเห็นไหมครับ 45 องศา นั่นหมายถึงว่าแกน x ของผมเนี่ยมันก็จะเป็นแนวลูกศรสีน้ำเงินก็คือ ลายไปตาม <coughs> เส้นสีน้ำเงินคือ 45 องศาทางด้าน ทวนเข็มนาฬิกา นะครับ ยกขึ้นมา ส่วนสีเขียวทางด้านแกน y ก็จะเป็นแนวตั้งฉากกับแกน x นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราสามารถแบ่งพื้นเนี่ย เป็นหลาย ๆ แกนได้ตามที่เราต้องการนะครับ ในกรณีที่อาคารเรามันไม่ตั้งฉากหรือว่าไม่ขนานกับแกน global นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอา ตัวแกนเนี่ยกลับมาที่เดิมก่อนนะครับ ที่0องศา แล้วทีนี้เรามาดูตรงนี้กันนะครับ ในที่นี้เนี่ย top ของ y เนี่ย เป็น T1 ซึ่งหมายความว่า เหล็กที่เป็นตะแกรงบนสุดเนี่ยจะวิ่งตามแนวแกน y นะครับ แล้วก็เหล็กตะแกรงชั้นบน layer รองลงมาเนี่ยจะวิ่งตามแกน x คือนึกภาพนะครับ ถ้าเกิดเป็นลักษณะนี้ T1 จะวิ่งอยู่บนและ T2 วิ่งอยู่ล่างนะครับ แล้วก็สำหรับทางด้าน bottom surface เนี่ย B1 ก็จะวิ่งอยู่ล่างสุด แล้วก็ B2 จะทับอยู่บน B1 นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการให้เหล็ก บนสุดเนี่ยวิ่งตามแนวแกน x นะครับ เราต้องไปคลิกตัวนี้ แล้วก็ติ๊กถูกที่ reinforcement แล้วก็ outside layer in x direction นะครับ แบบนี้ ถ้าเราแก้แล้วเราก็ควรจะแก้ทั้ง 2 แกนนะครับทั้งสอง surface ทั้ง top แล้วก็ bottom นะครับ ก็คือเหล็ก B1 เนี่ยให้วิ่งตามแนวแกน x คือเหล็กชั้นนอกสุด นะครับ พอเราเอาเมาส์มาชี้ดู T1 กับ B1 ก็จะเป็นแนวแกน x นะครับ ทางด้าน span ยาว ผมก็จะให้เหล็กที่อยู่นอกสุดเนี่ยรับโมเมนต์ซึ่งทางด้าน span ยาวจะรับโมเมนต์มากกว่า นะครับ อันนี้ผมได้เหล็กตะแกรงที่เป็น typical แล้วก็คือ DB12 S300 ทั้งบนล่างนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าไอตัวเหล็ก typical ที่เราใส่เข้าไปเนี่ย DB12 S300 ที่ผมใส่เข้าไปเนี่ย มันมีส่วนไหนที่มันผ่านส่วนไหนที่มันไม่ผ่านนะครับ ให้เรากลับไปที่ view ที่เป็น result view นะครับ จากนั้นให้ปรับตัว method ตรงนี้นะครับ ให้เป็น FV chest down นะครับ อันนี้เหตุผลที่ต้องปรับเนี่ยให้กลับไปดู คลิปก่อนๆนะครับ ผมเคยอธิบายไว้ว่า ตัว TSD จะใช้ ตัว chest down เนี่ยออกแบบยังไง ตัว first order linear ออกแบบยังไงนะครับ เมื่อเราปรับตัวนี้เป็นตัว first FV chest down แล้วนะครับ ก็มาเลือกไอ้ combination ที่เราจะดู ตัว TSD จะใช้ combination ที่เป็น gravity นะครับ ตัวนี้ 1.4 1.7 ที่เราตั้งไว้เนี่ย เป็นตัว ultimate ที่เราเอามาดีไซน์นะครับ จากนั้นให้เราไปเลือกตรงนี้ AS require คลิกเข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นการดู AS require หรือว่าเนื้อที่เหล็กเสริมที่มันต้องการ ก็คือจะบอกเป็นแบบ contour นะครับ ซึ่งแต่ละ contour เนี่ยก็จะแสดงผลในส่วนของแต่ละ layer ของเหล็กนะครับ ก็คือจะแสดงแนวแกน x ที่ top กับ bottom layer แล้วก็แนวแกน y ที่ top กับ bottom layer นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเราก็จะใช้ไอตัว contour เหล็กตัวนี้ไปคิดปริมาณเหล็กเสริมถูกไหมครับ แต่ว่าใน TSD เนี่ยมันจะมีกราฟตัวนี้ให้เราก็คือตัว part fail นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวบอกเลยว่าเหล็ก typical ที่เราเสริมเข้าไปเนี่ย ส่วนไหนที่มันต้องการมากกว่านะครับ มันจะขึ้นเป็นสีแดงก็คือ fail นั่นเอง ส่วนที่เป็นสีเขียวเนี่ยก็คือเหล็ก typical ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันมากกว่าเหล็กที่มัน require นะครับ ก็หน้าที่ของเราตอนนี้ก็คือเราต้องมาไล่ดูทีละ layer ว่าทางด้าน top bottom x กับ y เนี่ยส่วนไหนที่มันต้องการเหล็กเสริมพิเศษเพิ่มเติมบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกก็คือที่ x top นะครับ ก็คือเหล็กทางด้านแกน x ที่ layer บนนะครับ แล้วก็ x bottom ก็คือเหล็กแกน x เหมือนกันที่ layer ที่เหล็กล่างนะครับ layer ล่าง สังเกตว่ากลาง span บริเวณนี้ บริเวณ span ริมเนี่ยโมเมนต์เยอะสุดใช่ไหมครับ มันก็ต้องการเหล็กที่มากกว่าเหล็กที่ที่เราใส่เข้าไป ต่อไปเป็นตัว y top นะครับ ก็คือเหล็กทางด้านแกนตั้งที่ layer บนนะครับ ก็คือมีบริเวณหัวเสาเป็นปะปลายนะครับ แล้วก็เหล็กบริเวณ y bottom เหล็กทางด้านแกน y ที่เหล็กล่าง ก็คือนี้ไม่มีส่วนไหนเป็นสีแดงแสดงว่าเหล็กที่ที่เราใส่เข้าไปเนี่ย ทางด้านแกน y นะครับ เหล็กล่างเนี่ยไม่ต้องการเหล็กเสริมพิเศษเพิ่มนะครับ อันนี้คือเหล็กพอเพียง โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่ตัว x top นะครับ ตามที่ดูเมื่อกี้นี้ส่วนใหญ่จะเป็น x top เป็นหลักที่สีแดงเนี่ยมันกว้างนะครับ วิธีการกำหนดพื้นที่เหล็กเสริมพิเศษบนนะครับ ใน TSD เนี่ยจะเรียกตัวการเสริมเหล็กเสริมพิเศษ ตัวนี้เรียกว่า patch นะครับ เรียกว่า slab patch ให้เราไปที่ design นะครับ ให้เราสังเกตตัวนี้ที่ patch panel นะครับ ให้เราคลิกที่ drop down list ลงมา มันจะเห็นว่าเราจะมี patch อยู่ 4 ชนิดก็คือ patch column นะครับ patch beam patch wall แล้วก็ patch panel นะครับ แต่ละ patch เนี่ย คือจริงๆทำงานเหมือนกันก็คือเป็นการเสริมเหล็กเสริมพิเศษนั่นเองนะครับ แตกต่างกันตรงวิธีการ create หรือวิธีการช่วยในวิธีการสร้างนั่นเองนะครับให้เราลองมาดูตัวนี้ patch column นะครับ เป็นเหล็กเสริมพิเศษหัวเสาที่เราจะเสริมตรงหัวเสานะครับ ก็คลิกเลยครับ patch column อันนี้ลองที่ความกว้างความยาว 3 เมตรก่อน แล้วก็ตรง surface ก็คือ เราจะเสริมเหล็กเสริมพิเศษบนเราตรงนี้เป็น top ใช่ไหมครับตรงนี้ติ๊ก auto design ไว้ไม่ต้องทำอะไร ลองครอบบริเวณนี้ก่อน โอเคถ้าเราลองครอบดูนะครับ แล้วตัวเหล็กเสริมพิเศษเราเนี่ยมันครอบคลุมบริเวณที่มัน fail เนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะครับ ทีนี้เรา กำลังดูวิวในแกน x อยู่นะครับ เราลองกลับไป ตรวจสอบในแกน y ดูบ้างที่ y top ครับโอเค มันไม่เกินนะครับ แสดงว่าขนาด 3 เมตรคูณ3เมตรเนี่ยกำลังดีนะครับ กลับไปที่ x top เสร็จแล้วผมก็ไปที่ design นะครับ เลือก patch column เหมือนเดิม แล้วก็ครอบบริเวณนี้ โอ้เดี๋ยวนะ ต้องเป็น 3 เมตรใช่ไหมครับ โอเค แล้วผมก็ครอบ <coughs> แล้วก็บริเวณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นบริเวณที่มีแนวคานนะครับ ผมจะใช้วิธี ใช้ตัว patch ที่เป็น beam นะครับ ไปที่ patch beam patch beam จะเป็นตัวช่วยในการสร้างตัว patch เนี่ย คล้ายๆกับการเสริมเหล็กพาดคานนะครับ โอเค ผมก็ครอบบริเวณคานตรงนี้ นะครับ ทั้งสองแกน ทีนี้มันจะมีส่วนที่มันไม่ครอบคลุมเห็นไหมครับ ปกติเราเสริมเหล็กเนี่ยเราก็จะให้มันครอบคลุมบริเวณที่มัน fail นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมตรวจสอบแกน y top ก่อน โอเค y top มันเล็กกว่านะครับ ที่ control น่าจะเป็น x top ผมก็จะทำการยืดตัว patch ตัวนี้หรือว่าเหล็กเสริมพาดคานตัวนี้ให้มันครอบคลุม ตัวนี้ก็จะให้มันถึง ขอบพื้นเลยนะครับ ผมคลิกตัวนี้แล้วก็ขยายมาตรงนี้ ส่วนตัวนี้ก็ คลิกนะครับ ให้มันขยายมาตรงนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน คลิกให้มันขยายมาตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ จริงๆตัวนี้ถ้าเกิดมันซ้อนกัน2ครั้งเนี่ยมันจะ double ไปให้เรา เพราะงั้นเราให้มันไม่ซ้อนกันก็คือคลิกตรงนี้มาตรงนี้ จะได้เคลียร์ๆนะครับ เสร็จแล้วสิ่งที่ผมต้องไปกำหนดใน patch ก็คือจะให้มันเสริมเหล็ก ด้านไหนบ้าง ว่าตัว patch เนี่ยถ้าเกิดเราคลิกดูนะครับ ผมขอกลับไป structural view ตัว patch เนี่ยถ้าเกิดเราเอาเมาส์ไปชี้ดูเห็นไหมครับ มันจะมี เหล็กเนี่ยอยู่ 6 ตัวด้วยกันก็คือ x left center right นะครับ แล้วก็ y left center right ก็คือใน patch หนึ่งเนี่ย มันจะมีการตัด strip อยู่ 3 strip ก็คือ strip ที่เป็นซ้ายกลางขวานะครับ ทั้ง 2 แกนก็รวมเป็น6 strip นะครับ ทีนี้ในบ้านเราวิธีการเสริมเหล็กเสริมพิเศษเนี่ยเราคงไม่เสริมเหล็กต่างกัน ต่างชนิดกันในแต่ละ strip นะครับเราก็คงเสริมเหล็ก แบบ เป็น add เท่ากันไปเลย ก็คือเหล็กชนิดเดียวกันทั้งหมดทั้งแนวที่เป็นเสริมเหล็กเสริมพิเศษไปเลยนะครับ เพราะว่าหน้างานทำงานง่ายกว่า ให้เราคลิก เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปแก้ตัว column patch ก่อน 20 item ตัวนี้ ก็คือconsider strip ก็คือเราสนใจทั้ง แกน x แกน y คือเสริมเหล็กตะแกรงเสริมพิเศษทั้งแกน x แกน y นะครับ ส่วนตัวนี้เราต้องมาคลิก combine with panel reinforcement คือคิดเนื้อที่เหล็กเนี่ยรวมกับ ตัว typical reinforcement ที่เราใส่เข้าไปนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เราต้องติ๊กก็คือตัวนี้ที่ผมบอกนะครับ different reinforcement in each strip ถ้าเราเอาออกก็คือทุก strip เนี่ยจะเสริมเหล็ก แบบเดียวกันเลยนะครับ ไม่ได้แบ่งเป็น strip ละแบบนะครับ คือทุก strip เนี่ยเสริมเหล็กเหมือนกันหมด ก็อันนี้ของแกน x นะครับ อันนี้ของแกน y ก็ออก โอเค เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกตัวที่เป็น beam patch นะครับ เมื่อสักครู่เราแก้ตัว column patch ไปใช่ไหมครับ beam patch ก็เหมือนกัน combine ซะนะครับ แล้วก็ different มันออกให้อยู่แล้ว นี้ก็โอเค นะครับ เสร็จแล้วตัว slab ปกติเนี่ย ผมต้องเอาตัว auto design ออกด้วยนะครับ ตัวนี้ โอเค ผมกลับไปที่ result view นะครับ เมื่อกี้ผมเสริมเหล็กเสริมพิเศษบนไปแล้ว ต่อไปผมจะเสริมเหล็กเสริมพิเศษล่างนะครับ หรือเหล็ก bottom อ่ะให้เราไปที่ design นะครับ เลือก ตัว patch panel นะครับแล้วเราก็เอาติ๊กถูกตรง create patch as centroid ออก ตรง surface เลือกเป็น bottom นะครับ เพราะเราจะเสริมเหล็กล่าง ตัว design เอาไว้ วิธีการ create ก็คือเราก็ไปคลิกจุดที่เราจะเริ่มต้นก่อน คลิกหนึ่งทีให้มันครอบบริเวณที่เราจะต้องการเสริมเหล็ก แบบนี้จะได้เป็น patch สีแดงๆแบบนี้นะครับ นี่คือเหล็กเสริมพิเศษล่าง นี้เราต้องการจะขยายให้มันเท่ากับ ตรงขอบของเหล็กเสริมพิเศษบนเลยแล้วก็คลิกแล้วก็ขยายมาตรงนี้ นะครับ สิ่งที่เราต้องจัดการก็คล้ายๆกับตัวเหล็กบนก็คือ เริ่มแรกตัวนี้ consider strip นะครับ ทางด้านแกน y นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านแกน y ก่อน result y bottom ตัวนี้แกน y มันไม่ต้องการเหล็กเสริมพิเศษนะครับ ต้องการแต่ทางด้านแกน x เพราะฉะนั้น ตัว panel ตัวนี้เราก็ให้มัน คิดเฉพาะแกน x แกนเดียว คือเป็นการเสริมเหล็ก ที่แกน x แกนเดียวนะครับ โอเค combine reinforcement combine with panel reinforcement ติ๊กถูกไว้ โอเค แล้วก็ reinforcement ตรงนี้ก็เลือกเป็น bar x นะครับ ตรง different เอาออก เสริมเหล็กชนิดเดียวพอนะครับ เสร็จแล้วผมสามารถ คลิกขวานะครับคลิกเลือกมันก่อน แล้วก็คลิกขวา copy ไปที่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้ผมเลือกเสริมเฉพาะแนว นี้ บริเวณที่มีสีแดงๆ อันนี้ผมก็ copy มาข้างล่างได้ มาที่ แนวนี้ แล้วผมก็ขยายขอบเขตมัน แก้ขอบเขตมันนิดนึง โอเค ทีนี้เราก็ต้องมาเช็คแต่ละแกนว่าเราสร้างไอตัว patch เนี่ยครอบคลุมบริเวณที่ fail หรือยังนะครับ ผมก็เช็คทีละแกนเลย x top นะครับ ไม่มี ส่วนที่เป็นแดงๆล้ำออกมานอก patch ตัวนี้ x top x bottom นะครับ y top นะครับ แล้วก็ y bottom โอเค ทีนี้ ต้องอย่าลืมว่าตัวพื้น typical เนี่ย ให้เราคลิกดูนะครับ เราเอา auto ออกหรือยังนะครับ ให้ auto design ออกด้วยไม่งั้นมันจะเสริม มันจะเลือกเหล็กใหม่ให้เรานะครับ เพราะตอนนี้เราใส่เหล็กไปแล้วเป็น db12 s 300 ทั้งหมดใช่ไหมครับ จากนั้นให้เราไปที่ตรงนี้เลยครับ design slab ปึ๊บ ถ้า เราใส่ patch แล้วครอบคลุมบริเวณที่เป็น fail สีแดงทั้งหมดเนี่ย ตัว slab typical เนี่ยมันก็จะผ่านนะครับ เป็นโชว์เป็นสีเขียว แบบนี้ นะครับ จากนั้นให้เราไปที่ design เหมือนเดิม แล้วก็ design patch ปึ้ง ก็คือตอนนี้ design patch ผ่านแล้ว นะครับ จากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปดูว่าตัวโปรแกรมเนี่ยมันดีไซน์เหล็ก ตัวเสริมพิเศษเนี่ยอะไรให้เราบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเราไปดูเราไปคลิกตัวนี้ เราไปที่ review view นะครับ review view แล้วก็เลือก slab reinforcement ตัวแรก ให้เราไปดูที่เหล็กล่างก่อนนะครับเหล็กล่างก็คือเลือกตรง slab ตรงนี้ให้เป็น patch นะครับ แล้วก็เลือก surface เป็น bottom นะครับ แล้วก็ bar x นะครับ สังเกตว่า bar y มันจะไม่มีเลยเพราะว่าเราไม่ได้เสริมเหล็กเสริมพิเศษเหล็กล่างนะครับ ที่แกน y เลย ก็จะมีเฉพาะแกน x เท่านั้น นะครับ แกน x ตัวนี้มันก็จะเสริมให้เราเป็น db12 s 400 นะครับ เรารู้ได้ยังไงว่าเป็น db12 s 400 เรามาดูที่ structural view นะครับ เราเมาส์ชี้ดูเป็น db12 s นี่ตัวนี้นะ เนี่ย db12 s 400 b1 นะครับ ถ้าเราดูใน Review View ก็คือมันไม่ได้โชว์ว่าเป็น DB12 เพราะว่ามันเป็น DB12 เหมือนกันหมดทั้ง3โซนนะครับ แต่ว่ามันโชว์ว่าเป็นสีชมพูก็คือ DB12 at 400 เหมือนกัน ต่อไปเราจะไปดูเหล็ก top นะครับ ทางด้านแกน x โอเค เดี๋ยวไล่ดูทีละตัวนะครับ เหล็กพาดคานตัวนี้ทางด้านแกน x คือเหล็กวิ่งแนวนี้นะครับ ก็เป็น DB12 at 400 ส่วนตรงนี้เป็น DB12 at 175 นะครับ ตัวนี้เป็น at 275 จะให้มันง่ายนะครับ ให้หน้างานทำงานง่าย เราก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นผมให้เป็น user bar DB12 คือตรงนี้ก็ต้อง at น้อยกว่า 175 ไม่งั้นมันก็ไม่ผ่านถูกไหมครับ ผมให้ at เป็น 150 แล้วกัน แล้วผมก็มาคลิกตรงนี้นะครับ สังเกตว่าสีเหลืองตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น 150 แล้ว แล้วผมก็แก้ตรงนี้เป็น 150 ด้วยเพื่อความง่ายนะครับ อันนี้คือโซนที่เป็นเหล็กพาดคาน ต่อไปโซนที่เป็นเหล็กหัวเสานะครับสังเกตว่าจะมีสีเขียวตัวนี้ใช่ไหมครับตัวนี้ 250 ตัว control นะครับ ผมก็เดี๋ยวนะ ผมก็คลิกตัวนี้ที่ 250 นะครับหนึ่งครั้ง ผมก็ไปคลิกที่ตัวอื่น ก็คือผมจะเสริมเหล็ก เสริมพิเศษ ทางด้านแกน x เนี่ย at 250 ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ด้วย มี 150 ก็คือตัวพาดคานนะครับ ก็จะมีเหล็กเสริมพิเศษ DB12 at spacing อยู่ 3 ชนิดนะครับ ตามสีนี้เลยทางด้านแกน x นะครับ ต่อไปทางด้านแกน y ทางด้านแกน y ก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะครับ มีตัวนี้โผล่มาเป็น 375 นะครับ ตัวนี้เป็น 400 ใช่ไหมครับ 375 เพราะงั้นผมเปลี่ยนตัวนี้เป็น 300 แล้วกันอุ้ยเลือกเป็น user bar นะครับ 300 ตัวอื่นเป็น 400 ใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรผมเปลี่ยนเป็น 300 ให้หมดเพื่อความง่าย ตัวนี้เป็น 250 ผมก็ให้เป็น 250 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ 400 โอเคละไว้ ก็คือจะมีเหล็กเสริมพิเศษทั้งหมด 3 ไทป์นะครับ แล้วผมก็ต้องไปเช็คก่อนว่าที่ผมเสริมไปเนี่ยนะครับ ตัวนี้ผมเปิด Auto Design อยู่ ถ้าเกิดผมคลิก Design Patch อีกทีนึงเนี่ย Design Slab Patch อีกทีเนี่ย มันก็จะเลือกเหล็กใหม่ให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใช้วิธีคลิกขวานะครับ แล้วก็เช็ค Patch จะเป็นการเช็ค Patch ทั้งหมดในโมเดลเรา ก็คือโอเคผ่านหมดนะครับ ผมไปดูที่ Ratio มันก็จะโชว์ว่าตรงไหนที่มีการเสริมเหล็ก over ไปนะครับ over ไปเท่าไหร่นะครับ อันนี้อยู่ในประมาณ 0.6 ถึง 0.8 ก็กำลังดีนะครับกำลังดี หลังจากได้เหล็กเสริมพิเศษนะครับ ทั้งบนล่างแล้ว ขั้นตอนต่อไปผมก็จะไปเช็ค punching shear นะครับ ผมกลับไปที่ structural view แล้วผมก็คลิกตัวนี้เลยครับ punching check นะครับ แล้วผมก็ครอบหัวเสาทั้งหมด บริเวณที่ไม่มีคานนะครับ เพราะว่าบริเวณมีคานก็จะไม่เกิดพฤติกรรม punching shear อยู่แล้ว พอผมคลิกทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมปิดตัว patch ก่อนจะได้ง่าย จะได้เห็นชัดๆ punching check โอเค เสร็จแล้วผมกด design punching shear ตัวนี้ มาที่ review view นะครับ มันจะสลับมาที่ review view ผมปิดตัว slab patch อีกที แล้วก็ตัว slab M ก็คือผ่านหมดนะครับ ตัว punching shear ผ่านหมด เราจะดูรายการคำนวณของ punching shear ยังไง ก็คือเราคลิกสักตัวหนึ่งเอาตัวมุมแล้วกันนะครับ ที่ขวานะครับ เลือกเช็ค punching shear ตัวนี้ มันก็จะโชว์เป็นรายการคำนวณออกมา สามารถกด expand all เพื่อดูไล่ดูรายการคำนวณของมันได้นะครับ ก็คือสรุปแล้วผ่านนะครับที่ความหนา 200 มิลนะครับสำหรับความหนา flat slab ตัวนี้โอเค ก็ผมสามารถไปที่ draw นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมกลับไปที่ structural view ก่อน ผมเปิด slab patch กลับมานะครับ ผมไปที่แท็บ draw ตรงนี้แล้วก็เปิดตัว slab mat detailing ออกมานะครับ เสร็จแล้วกดโอเค มันก็จะโชว์ เดี๋ยวนะ มันมาอยู่จอนี้ มันก็จะโชว์เป็นไฟล์ CAD ออกมาให้เราอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ DB12 at 400ใช่ไหมครับ เหล็กพาดคานแนวนี้ แล้วก็มีเหล็กพาดแนวตามยาวด้วยนะครับ อันนี้คือเหล็กเสริมพิเศษนะครับ T2 T1 นะครับ อันนี้คือเหล็กล่างนะครับ DB12 at 400 B1 ก็คือเสริมเป็นแนวนี้นะครับ แล้วก็มาสรุปตรงนี้ว่าใช้ DB12 มาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถดูเป็นแปลนได้เลยว่ามันเสริมเหล็กยังไง ทั้งแนว top แนว bottom นะครับ กลับไปที่ TSD เรา ก็สำหรับเทคนิคการออกแบบ Flat slab ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครหรือว่าท่านใดสนใจมีคำถามเพิ่มเติมอยากให้เรารีวิวหรืออยากให้เราสอนเทคนิคการทำอะไรนะครับ สามารถ inbox มาในเพจ ของเพจเราได้นะครับ หรือว่าใส่มาในคอมเมนต์ของคลิปนี้ก็ได้ใน YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ